สวัสดีและยินดีต้อนรับ เข้าสู่กิจกรรม Dress Up Battle กิจกรรมการแข่งขันแต่งตัวแบบทัวร์นาเมนต์ โดยการแข่งขันทัวร์นาเมนต์จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ หากใครที่กำลังสงสัยว่าการแข่งขันนี้มีรูปแบบยังไง เราจะมาอธิบายทุกคนได้ฟังกันค่ะ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะถูกสุ่มจับคู่กับผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ในการแข่งในรอบแรกนั้น ผู้ที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และผู้ชนะในรอบแรกของแต่ละคู่ก็จะต้องมาสู้กันในรอบที่สอง จนกว่าจะเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียว เราจะแข่งกันไปเรื่อยๆ จนเหลือผู้ชนะในรอบสุดท้ายเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ